อ่ะเห็นไหมเพื่อน สามคนสี่คนนี้เขามีอาชีพอะไร อ่ะสี่คนนี้บอกสิทำอาชีพอะไรลูกเอาแมสออกก่อน เอาแมสออกเอาแมสออกอ่ะเล่าให้เพื่อนฟังก่อน เร็วๆอ่ะถือแมสไว้ ตำรวจถือแมสไว้เอออ่ะเร็วๆนั่งลง อ่ะแก๊งนี้เขาไปทำอาชีพอะไรทำมืออย่างนี้ ตำรวจข้างโน้นเอาข้างโน้นเอามือข้างโน้นทำอย่างนี้ ข้างโน้นไอ้นี่เอามือข้างโน้น อ๋อ ถือปืน เอาปืนเหน็บไว้เหน็บปืนก่อน นี่อ่ะ นี่นี่เออ ตรงนี้ ทางนี้ ทางนี้เอออ่ะ ไอ้ หน้า ตาเห็นคือแค่ขรึมมากเลยคุณตำรวจคุณตำรวจขรึมมาก อ้าวไปคุณตำรวจ วัทยา ครับปั๊บ เร็วทำความเคารพก่อนทำความเคารพยืนดีๆคุณตำรวจจะใส่ไปใส่มาได้ไงคุณตำรวจอ่ะคุณตำรวจทำความเคารพตึงเวลาเจอ คุณตำรวจเนี่ยไม่สวัสดีนะคุณตำรวจจะสวัสดีด้วยการทำความเคารพแบบนี้เข้าใจป่ะทหารกับตำรวจจะทำความเคารพแบบนี้เออโอเคไหมคะอ่ะโอเค อ่ะ ทุกคนฟังอ่ะบอกเพื่อนสิเอามือลงเอามือลงเออสี่คนนี้เป็นอะไร อ่ะบอกเพื่อนไป หนูเป็นอะไรลูกหนูใส่ชุดอะไรกันมา บอกเพื่อนไปลูกเร็ว พูดดังๆพูดดังๆโอ้
ใส่ชุดตำรวจมาครับ ตำรวจมา
เออใส่ชุดตำรวจมาครับชุดใส่ชุดแบบนี้และมีตำรวจที่ไม่ได้ใส่ชุดแบบนี้เขาเรียกว่าตำรวจนอกเครื่องแบบคือใส่ชุดแบบตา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 หันหลังหันหลังให้เพื่อนดู ตาต้าก็เป็นตำรวจเหมือนกันนะแต่ปลอมตัวไปจับโจรไม่ใส่ชุดแบบนี้เดี๋ยวโจรเห็นต้องใส่ชุดแบบนั้นหันหลังตาต้าหันหลังหันหลังหันต้าเขียนว่ากองปราบปรามปราบปรามโจรผู้ร้ายที่ลักลอบเข้ามาในประเทศของเราเห็นไหมเขาเรียกว่ากองปราบปรามเป็นตำรวจเหมือนกันนะแต่ว่าเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบไม่ใส่เครื่องแบบแบบพวกนี้เห็นไหมแต่เป็นตำรวจเหมือนกันไหม ฮะ เออแล้วใส่ชุดแบบนี้แสดงว่าเขาทำอะไรเครื่องบิน เขาทำอะไรเครื่องบิน เขาทำอะไรนะพูดดังๆเขาขับเครื่องบินใช่ไหมชีวิน เขาขับเครื่องบินใช่ไหม เอออาชีพขับเครื่องบินเรียกว่า สจวต อ่ะพูดสิ นักบินพูดก่อนเดี๋ยวนักบินนักบิน
นักบิน
อาชีพนักบิน
อาชีพนักบิน
พูดลูก บิน เออ อาชีพนักบิน นักบินคือคนขับอะไร ขับอะไร ขับอะไรเนี่ย ใส่ชุดแบบเนี้ยเหมือนเลย ใช่ไหม ใช่หรือไม่ใช่ เออ นักบินนะคะ ก็จะต้องขับเครื่องบินอยู่บนเครื่องบิน เขาเรียกว่าสจวต สจวตจะคู่กับแอร์โฮสเตสสาว ที่ลากกระเป๋าแบบเนี้ย เคยเห็นไหมในโทรทัศน์เคยเห็นไหม เออ เป็นอะไร เป็นทหาร อันนี้เป็นทหารบก ทหารบก ทหารบก แต่อันนี้ใส่ชุดสวยๆแบบนี้ เคยรู้จักไหมคะ เขาเรียกว่าทหารอะไร เนี่ยแบบเนี้ย ทหารอะไรเอาบอกเพื่อนสิลูก ทหารเรือ เคยเห็นไหม ทหารเรืออยู่ที่ไหน ทำงานอยู่ที่ไหน อยู่ในอะไร พูดดังๆพูดดังๆสิลูก ทำงานอยู่ในเรือ เออ ในเรือที่เขาเดินสมุทรนะ เด็กๆต้องไปเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ ว่านอกจากทหารบกที่เด็กๆเคยเห็นแล้วนะคะ ก็จะมีทหารเรือแบบนี้ด้วย ทหารเรือใส่ชุด เออ ทหารเรือจะเรือแล่นอยู่ที่ไหน ในอะไร พูดสิ ในอะไรลูกดังๆ ในทะเลนะ เนี่ยท